ในโลกใบใหม่ต้องคิดให้ใหญ่ไปให้สุด
เอาละครับกลับมาต่อกับรายการครอบครัวซันโวนะฮะและช่วงนี้ต้องยกให้เขาเลยครับพี่โอรานเชื้อบางสวัสดีครับ
สวัสดีครับแตงโมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ๊ก
วันนี้คงจะต้องพูดกันต่อนะฮะถึงเอเชียนเกมนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
ตลอดที่ผ่านมาเลยนะฮะต้องบอกว่าอยู่กับเอเชียนเกมมานานนะครับพี่ฮะเผลอๆจะนานกว่าเอเชียนเกมซะอีกนะพี่โอรานนะครับคงจะต้องพูดซะหน่อยนะฮะ
ครับผม ก็เอเชียนเกมครั้งนี้ที่ เกาหลีใต้ที่อินชอนนะก็ต้องถือว่าทัพนักกีฬาไทยในเครื่องร้อนช้านิดนึงเกี่ยวกับการไล่ล่าเหรียญทองนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็แต่ว่าเราก็มีสิ่งที่น่าชื่นใจน่าภูมิใจคือผลงานของทีมฟุตบอลไทย
ครับ ครับ
อืม
นะครับก็สร้างผลงานได้เป็นที่ประทับใจตั้งแต่นัดแรกมาเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปสะดุดชวดเข้าชิงครับกับการพ่ายแพ้แบบว่าคาใจนิดๆกับการตัดสินของผู้ตัดสิน
ครับ ไปแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวผมต้องเฉลยนิดนึงผู้ตัดสิน
นะ ครับ
ครับ
ที่มาเป่าในวันที่เราเจอกับเกาหลีใต้นะฮะ
ครับ
มาจากประเทศอะไรรู้ไหมฮะ
ประเทศไหนฮะ
ยูโอนเอียงครับรู้จักไหมฮะ
เมีย UAE ปะโถ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอฮะผมก็จำผิดนึกว่าประเทศใหม่ยูโอนเอียง
ปะโถ UAE ก็อยู่ที่สายตาคุณจะมองอย่างที่พี่โอฬารเขาบอกว่าบอลไทยทำผลงานดีนะ
ครับ
ในรอบ 52 ปีเนี่ยจนถึงรอบแรกมาถึงรอบรองไม่เสียประตูเลยนะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วคราวนี้นี่ถือว่ายิงประตูได้มากที่สุดนะ15 ประตู
ครับ
นะยังต่อเนื่องเลย
ครับ
แล้วสำคัญอีกอย่างคือว่าผมเนี่ยเป็นดาวซันโวเอเชียนเกมมากับคุณรณชัย
ครับ
4 ประตูนะ แต่คราวนี้คนเขาทำลายผมไปแล้ว
โอ้โห
สถิติไว้ถูกทำลายคุณอดิศักดิ์อะไรนะ
เป็นธรรมดาฮะ
อดิศักดิ์
อดิศักดิ์ไกรสอน
ไกรสอน
เขายิงไป 5
เป็นธรรมดาของเด็กรุ่นใหม่ที่จะมีการพัฒนาที่ต่อเนื่องนะฮะ
บาง เรื่องคุณอย่าทำลายผมนะให้ผมเก็บไว้หน่อยนะคุณแตงโมนะ
<laughs> นะฮะไม่เป็นไรตอนนี้เรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> ครับแล้วเป็นยังไงยังมีกีฬาอื่นๆอีกนะฮะอย่าง
มาคุยกับพี่โอฬารต่อ วันนี้วันปิดแล้วอ่ะ
ใช่วันปิดแล้วไงนะฮะ
มันพูดอะไรไม่ได้เยอะแล้ว
ครับก็ โอเคเรื่องเหรียญนี่ครั้งที่แล้วก
ค่รับ
อนหน้านี้เราที่กวางโจวเราได้11เหรียญทอง
ครับ
ครั้งนี้ก็คงต้องสูสีกันนะว่าจะทำลายหรือไม่ทำลายณเวลานี้เราอาจจะยังสรุปไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้ว
ครับ
นะครับก็เอาว่ากระแสของฟุตบอลเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีทั้งชายทั้งหญิงโดยเฉพาะทีมชายเนี่ย ผมว่าส่งผลก็ต่อไอ้ฟุตบอล
วงการบอลไทยนะ
ลีกของไทยอย่างมาก
อย่างนี้ถือว่าบอลบ้านเรานี่คือมาถูกทางป่ะพี่โอฬาร
ผมว่ามาถูกทางนะโดยเฉพาะทีมชาติปกตินี่บอลลีกอาจจะดีแต่ทีมชาตินี่โดนตำหนิมาตลอดนะครับแต่ครั้งนี้มันจุดประกายหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ชุด
ครับ ครับ
U23 เนี่ยไม่ใช่ชุดใหญ่สุดใช่ไหมชุดไปเอเชียนเกมเนี่ย
ใช่ใช่
หลายคนเนี่ยคนดูทางบ้านไม่เคยรู้มาก่อนว่าใครเป็นใครบ้างอะไรบ้างตอนนี้สตาร์เกิดมาหลายคน
ครับ ครับ
นี่
จะทำให้คนติดตามไทยลีกมากขึ้น
ครับ
แล้วนี่สำคัญที่สุดก็คือว่าเด็กที่อยู่ในชุดของเอเชียนเกมคราวนี้นะ
ครับ
โตโยต้าลีกคัพนัดชิงชนะเลิศวันที่ 12 ตุลาคม
ครับ
เวลา 6 โมงเย็นนะ
อืม
เด็กพวกนี้จะเจอกัน BC เทโรศาสนะเจอบุรีรัมย์โอ้โหนี่สนุกมาก
ครับ โอ้โหไม่แล้วคือผมจะถามนิดนึง
ก็แฟนตึมแน่ครับต้องเข้าไปดูต้องน่าดูน่าดูมาก
คุณพ่อครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยทีมจาก BC เยอะมาก
เด็กๆเยาวชนเก่งมาก
คือจะบอกว่านักเตะ23
ครับ
ปีของเราถ้าพูดกันตามตรงสู้เกาหลีได้ไหมฮะ
ได้สบายเลย
สบายใช่ไหมฮะ
สบายผมว่าพอมองแบบนี้แล้วระยะยาวนะดูแล้วชื่นใจแทน
ครับ
นะฮะแล้วไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลอย่างเดียวนะ
อืม
ผมชื่นชมอีกอย่างหลายชนิดกีฬาจักรยานก็เก่ง
ครับ
เทนนิสก็ดี
ครับ
ตะกร้อก็สุดยอด
ครับ
โบว์ลิ่งยิ่งไปใหญ่โอ้โหหลากหลายชนิดกีฬา
โอ้โห
กอล์ฟ
คุณอมร
อันนี้เดี๋ยว
หญิงด้วยกอล์ฟหญิงก็ได้เหรียญทอง
กอล์ฟหญิงด้วย
คุณพ่อฮะเป็นเพื่อนกับสุนทรภู่ป่ะฮะ
ครับ
มาเป็นกรเลยฮะ
<laughs> ผมบ้านอยู่ระยองฮิไม่ใช่
อ๋อ <laughs> เก่งเหลือเกินแต่ผมชอบเหมือนกันนะฮะเทควันโดยังไงก็ทองนะเก่งนะ
โค้ชเชต้องให้เครดิตโค้ชเชด้วยครับ
ใช่โค้ชเช นะฮะก็ถือว่ามีฝีไม้ลายมือกันทุกคนทั้งโค้ชทั้งนักผู้เล่นผู้สอนสตาฟโค้ชทุกคน
นั่นคือเรื่องของเอเชียนเกม
ครับ
ซึ่งเราก็ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อ่ะแต่ขอ
แต่เรื่องของเราวันนี้ล่ะ
เรื่องของเราวันนี้คงจะต้องพูดถึงฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อ
สนุกทุกสัปดาห์นะ
สนุกทุกสัปดาห์แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นตอนนี้ต้องสังเกตว่าทีมใหญ่ๆเจอกันตลอดพี่โอฬารนะ
ครับทุกสัปดาห์จะมีคู่เอกแล้วบางทีมีรองคู่เอกที่ใกล้ๆเป็นเคียงกันด้วยนะครับสัปดาห์นี้มีเชลซีพบกับอาร์เซนอล
ครับ อืม ครับ อืม
และแมนยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตัน
โอ้โห
ครับโอ้โห
อ๋อ
ส่งบอลกำลังมันด้วยกันทั้ง
พลาดไม่ได้เลย
อยากจะไปเชิญเดวิดมอยส์ไปคุมเอเวอร์ตันแล้ว
คู่เลย
นี่ได้ข่าวว่าเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะไปคุมนิวคาสเซิลแทนอลันพาดิวด้วย
เจอกับแมนยู โอ
ใช
เดวิดม่อยส์
้
ใกล้แล้วนะอารัมพาดิวใกล้ละใกล้
ครับ
ครับลองมองคู่แรกก่อนได้ไหมฮะสักนิดนึงแมนยูกับเอเวอร์ตันเพราะว่าแมนยูก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีอ่ะ
ไปละ แมนยูทรงบอลกองหลังไม่ดีนะ
ครับ
เกมรุกดีแต่กองหลังมีปัญหา
มาเจอเกมลุก ไปเจอเอเวอร์ตันที่เกมลุกก็จัดจ้านนะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือฤดูกาลที่แล้ว
โอ้โห
เดวิดมอยส์เนี่ยเป็นอดีตกุนซือเอเวอร์ตันมาคุมแมนยู
ครับ
แล้วก็ทำสถิติ
ครับ
เป็นไงฮะ
แมนยูแพ้ท็อฟฟี่ไปกลับทั้งเหย้าทั้งเยือน
<laughs>
หุ้นตกฮวบเลยดิ่งเหวเลย
ไม่แต่ตอนที่เขาทำเอเวอร์ตันเขาก็โอเคนี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เขาเหมาะสำหรับทีมระดับกลางๆ
กลางๆใช่บางคนเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าบางทีอาจจะชื่อเสียงมันสามารถที่คุมทีมระดับกลางๆกับล่างได้ไปคุมทีมใหญ่บางทีมันโปรไฟล์ไม่ถึง
ครับ อืม ครับ
บารมีไม่ได้เหมือนกันเถอะ
อืม
ดังนั้นต้องดูตัวเองหน่อย
ครับก็ ใช่ก็ตอนนี้ก็แมนยูยังมีปัญหาเรื่องแนวรับแถม
นะ
ครับ
แนวรุกก็มีปัญหาอีก รูนี่ลงเล่นไม่ได้โดนใบแดงจากนัดที่ชนะเวสต์แฮม
เออใช่ใช่ใช่
เอเรล่าซี่โครงระเบิด
2-1 เจ็บ ใช่เจ็บซี่โครงอีก
โอ้โห
อันนี้ก็ทานโทษคู่นี้อย่าว่างไว้นะคุณผู้ชมเพราะตัวใครตัวมันอย่าเพิ่งพูดนะ
ครับ
เอาบิ๊กแมต
ใช่
ไอ้คู่
ช์ดีกว่า
บิ๊กแมตช์
บิ๊กแมตช์ดีกว่า
ใช่ไหม นะครับ
บิ๊กแมตช์ฮะเชลซีกับอาร์เซนอลนะฮะ
ครับผม
เป็นไงครับ
เป็นยังไงบ้างฮะอยากจะให้ดูภาพรวมก่อนพี่โอลาน
เชิญเลยครับ
ครับ ตอนนี้เชลซีเนี่ย ชนะ5นัดเสมอ1 นัดไม่แพ้ใครเป็นจ่าฝูงนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับ4ของตารางนะครับก็ ชนะ2เสมอ4ไม่แพ้ใครเหมือนกันเป็น2ทีมที่ยังไม่แพ้ใคร
อ๋อใช่มีแค่
ครับ
ครับ
2ทีมเท่านั้น
แต่เล่นที่บ้านของสิงห์บลูซึ่งตอนนี้ดีโก้คอสตาเนี่ยดาวซันโวทีมชาติสเปนแต่เป็นคนเชื้อสาย
ครับ โอ้โห
บราซิล
บราซิลเนี่ย
ครับ
ยิงไป8ลูกจาก6นัด
คือแกกะจะยิงให้ครบ30ลูกตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลป่ะฮะ
ร้อนแรงมาก ครับและสิ่งที่น่าสนใจนะ
อ่า
โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยคุมทีมเนี่ยเจอกับอาร์เซนเวนเกอร์มา 11 ครั้ง
ครับ
เป็นไงบ้าง
ไม่เคยแพ้อาร์เซนเวนเกอร์เลย 11 ครั้งชนะ
โอ้โห
6 เสมอ
โอ้
ครับ
5 ตอนนี้เป็นหนามยอกอกใช่ไหมเรียกว่าหนามยอกอกไหมพี่ตุ๊กอย่างนี้
โหสถิติน่าสนใจ อืมใช่ใช่
ครับ
ครับ
ใช่
คุณพ่อถามนิดนึงเมื่อกี้เห็นพี่โอรานพูดถึงคอสตาเขาเก่งยังไงทำไมถึงยิงได้ระเบิดระเบ้อขนาดนี้
ครับ พูดภาษาแบบว่าคนกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะเก่งเพราะยิงประตูเข้า
ครับ ครับแล้วถ้า
แต่ถ้าพูดศาสตร์ฟุตบอลนี่นะ
ศาสตร์ฟุตบอลสักนิด
เดี๋ยวเวลาไม่พอ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเรื่องของทักษะฟุตบอลเวลาเขาซื้อเขาซื้อสมองนะ
ครับ ครับ
สมองดีเวลามีบอลในลักษณะของการครองบอลการดึงคู่ต่อสู้การยิงประตูไม่ต้องยิงแรงยิงเข้าไปในประตูพอนั่นคือคอสตาแล้วเวลาเขาไม่มีบอลเนี่ยเขาหาพื้นที่ในการเล่นให้ดีแล้วสามารถดึงคู่ต่อสู้เนี่ยให้มาประกบเขาได้สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอีก
อืม อ่า ครับ โอ้โห โอ้โห
นี่คือจิตวิญญาณของศูนย์หน้าที่ดีทีเดียว
ครับ
นะครับ
แล้วมันลงล็อกด้วยเพราะว่าตัวป้อนเต็มไปหมดเลย
อือ
คอสต้า
อืม
หือ
ยิงระเบิดระเบ้อผมมีข้อสังเกตนิดนึง
ใช่
ครับ
ผลงานการพบกันเนี่ย
อืม
โอเคระยะหลังเชลซีข่มจะชนะ
ครับ
อาร์เซนอลมาตลอดปีที่แล้วเนี่ยเจอกัน3นัด
อืม
ในบอลลีกเนี่ยเสมอ1นัดที่บ้านของอาร์เซนอล 0-0
อืม
แต่บ้านเชลซีชนะ 6-0 เลย
โอ้โห
ครับโอ้โหยิงกันเยอะ
แล้วก็เจอกันในบอลลีกคัพนะครับบอลในแคปิตอลวันหรือว่าลีกคัพเนี่ย
ครับ
เออ
เชลซีก็บุกไปชนะอาร์เซนอล 2-0 อีก
โอ้โห
อืม
แต่ผลงานโดยรวมการเจอทุกถ้วยนะครับ181นัดเนี่ยปรากฏว่าทีมอาร์เซนอลชนะเชลซีมากกว่านะชนะ 71นัดเชลซีชนะ
เป็นไงฮะ เอาเหรอ โอ้
โอ้โห
แค่58แล้วก็เสมอถึง53นัด
โอ้โห
อืม
อดีตอาร์เซนอลคมแต่ปัจจุบัน
ครับ
ใครผมฮะ
เชลซี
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 โดยเฉพาะมูรินโญ่
โอ
ครับ
ไม่เคย้แพ้ เวนเกอร์
แต่ปีนี้เชลซีก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อ้าว
พลาดไปแค่2คะแนน
เดี๋ยวก่อนที่พี่โอลาจะมาพูดว่าใครจะชนะเดี๋ยวไปดู
ครับ
First Score นี้ก่อนนะ
วันนี้นะครับเรามีช่วงพิเศษนะครับ First Score Game by Big Cola ครับ
First Score Game by Big Cola.
สำหรับเกมบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้นะครับเชลซีกับอาร์เซนอลคนที่จะทำประตูแรกในความเห็นของผมในเกมนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเดียโก้คอสตานะครับเพราะว่ากองหลังของอาร์เซนอลดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเอาเดียโก้คอสตาอยู่เกมนี้คอสตามีประตูและจะเป็นประตูแรกของเกมด้วยครับ
ผมคิดว่าแดนนี่เวลเบกครับจะเป็นคนยิงประตูแรกในแมตช์นี้ครับ
เดียโก้คอสตาฮะโอ้โหคนนี้ฟอร์มร้อนแรงมาก 8 ประตูอะครับโอ้โหนำเป็นดาวซัลโวไม่ใช่เขาจะเป็นใครไปได้แหละครับ
บอกตรงนี้เลยนะครับ หลายคนที่คิดว่าจะเป็นเดียโก้คอสตาบอกเลยครับเลอะเทอะครับ เพราะว่าคนแรกที่จะยิงก็คือแดนนี่สอุตเทพแดนนี่เวลเบกของผมครับผม เชื่อผมฮะ
คอสต้ากองหน้าของเชลซียิงแน่ๆ คนแรก
เวลเบกยิงแน่นอนครับ คนแรกแน่นอนครับ
คนที่ทำประตูแรก ผมมองว่าจะพลิกล็อกนะครับ จะเป็นอเล็ก อ็อกเลดเชมเบอร์เลนครับ ยิงประตูแรกในเกมบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้ครับ
สำหรับบิ๊กแมตช์เชลซีเจออาร์เซนอลนะคะ ทิปขอทายว่าต้องเป็นเชสฟาเบกาจากเชลซียิงคนแรก เพราะเมื่อก่อนนี้นั่งอยู่อาร์เซนอลใช่ไหมพอกลับมาเจอทีมเก่าตัวเองอาจจะทำให้เกิดแรงฮึดไง แบบว่าเฮ้ยฉันมีความแค้นฝังใจหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างหมั่นไส้ย้ายทีมแล้วก็จัดซะหน่อยไหมลูกหนึ่งอย่างงี้ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเชสฟาเบกาสค่ะ
First Score Game by Big Cola.
โอ้โห ก็ต้องขอบคุณบิ๊กโคล่ามาก ๆเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่า First Score Game by Big Cola เนี่ย ถ้าคุณพ่อคิดว่าใครจะยิงคนแรกเนี่ย คือใครฮะ
ผมว่าลูกแรกน่าจะได้จากลูก set play
ครับ
อาจจะเป็นลูก corner kick ลูกฟรีคิกต่างๆแล้วก็มงเข้าโดยจอห์นเทอร์รี่
อืม อืม โอ้โห แต่ผมสงสัยฮะไอ้คนที่ทายว่าอล็อกเทเทมเบเลนเนี่ยฮะ
นะ
คือยังไงฮะ
ออกเป็ด เป็นกองกลางตัวรุกของอาร์เซนอล
คือ
นะครับแล้วก็
อ่า
เอาว่าลงได้หรือเปล่าดีกว่านะฮะ
เล่นปีกได้ด้วย มีโอกาสลงสูงครับเพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้เจ็บเยอะนะครับแรมซี่ก็ไม่ได้ลงนะครับอาร์เตต้าก็เจ็บนะครับ
ครับ ครับ
แล้วพี่โอลานคิดว่า
โอ้โหพี่โอรานคิดว่าใครอ่ะ
ใคร
ผมเอาสถิติมากกว่าความรู้สึกนะครับ
ครับ
เป็นไงฮะ
ผมเชื่อสถิติของดิโก้คอสตา
โอ้โห
โอ
อัน้นี้
6 นัดที่ผ่านมานี่เขายิงไม่ได้แค่นัดเดียว
นี่ first score นะ
ครับ first score
แล้วใครจะชนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆฮะ
ทำไมฮะ ยัง
วันนี้
กูรูคนอื่นให้
ไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวยัง
กูรูคนอื่นก่อนเดี๋ยวเรา
อ๋อได้
ไปดูคนอื่นก่อน
ที่หลังนะค่อยปิดท้าย
ไปดูคนอื่นนะฮะทัศนะจาก3กูรูนะครับอ่ะมาเลยฮะ
ฮะ
จาก3กูรูจากสยามกีฬานะครับ ก็แน่นอนนะฮะคุณฉุยฮะเชลซีชนะ 3-1 โอ้โห
โอ้โห
นี่แหมนะฮะพี่ตังกุยครับบอกว่าเชลซีชนะ 3-1 เหมือนกันเอ๊ะนี่อยู่บ้านเดียวกันป่ะเนี่ยนะฮะพี่แมวเพชรบอกว่าเชลซีชนะ
นี่ แก โอ้โห 3-1 ทั้งนั้นนะ
2-1 โอ้โหทำไมมาทิศทางเดียวกันกันหมดเลยฮะเชลซีแมตช์นี้คือดีกว่าหรือไง
โอ้โห เชลซีหมดเลย แกคงดูสถิติมูรินโญ่ไม่เคยแพ้ไง
ครับ
นะเต็มที่ก็เสมอแล้วนัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลนี่ขาดตัวผู้เล่นไปเยอะมาก
คุณพ่อว่า ครับ
นะผมว่านัดนี้นะผมก่อนขอฟันธงก่อนฟันทิ้งก่อนพี่โอลานนะผมว่าเชลซีชนะ
ครับ ชนะ พี่โอรานฮะ
ผมว่านัดนี้คราวนี้อาจจะเป็นรถพระป่าคว่ำตายหมู่ได้ เพราะผมก็เห็นทิศทางเดียวกับพี่ตุ๊กแล้วก็ทางด้านเคจีอีก3คน
ครับ
นะครับเดี๋ยวสิต้องมีเหตุมีผลต้องจับตาดูเชสฟาเบกาสอดีตกัปตันอาร์เซนอลมาเจอมาเล่นให้เชลซี
เดี๋ยว ใครมีปากกาไหมฮะผมจะมาหักก่อนเลยฮะหักปากกาเซียนก่อนเลยฮะเอามันมีโอกาสฟุต
แตงโมว่าไง
บอลมันอาร์เซนอลก็ชนะได้
สวนว่างั้นเนอะเด็กสวน
ผมสวนนะฮะอาร์เซนอล
เด็กสวน โอเคจับตาเชสฟาเบกาสอดีตขวัญใจในไฮบิลลี่เ
ครับ ครับ
อืม
ด็กปืนกัปตันปืนเก่าตอนนี้มาเล่นให้เชลซีแล้วโชว์ผลงานดีเป็นจอมแอสซิสต์ด้วยและ
ครับ
อืม
ทำประตูได้ด้วยนะครับผมก็มั่นใจเหมือนพี่ตุ๊กและอีก3เซียน
อืม
ครับ
เชลซี
ห่างไหมฮะ
ดิโก้คอสตาไม่น่าห่างเพราะทั้งคู่เนี่ยกำศึกยุโรปมากลางสัปดาห์เหมือนกัน
ห่าง ครับ
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าเชลซีนี่มีตัวผู้เล่นให้ใช้มากกว่า
ใช่
ครับ
อาร์เซนอลก็น่าจะมีความที่หลากหลายและคมกว่า
เอาละฮะนั่นก็เป็นทัศนคติทั้งหมดจากกูรูทุกท่านเลยนะฮะเชลซีทั้งหมดมีผมคนเดียวไปอาร์เซนอล
อาทิตย์หน้ารู้กัน
เดี๋ยวรู้กันอาทิตย์หน้าวันนี้ต้องขอบ
ของคุณมันพวกแหกคอกอาเซเดแหก
อ้าว
เนี่ยมาอำ
คอก
ไม่แน่
กันละอาทิตย์หน้า
ไม่แน่ไม่แน่เอาวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับพี่โอรานเชื้อบางนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และสำหรับช่วงสุดท้ายห้ามพลาดจริงๆนะครับในช่วง Sunworld Variety กับน้องเมย์วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกม FIFA 15 ที่กำลังดังนะครับสักครู่เดียวฮะ